พูดบทนี้พูดบทนี้
ด้วยอารมณ์นี้เหรอคะ
แต่ด้วยอารมณ์นี้แต่ด้วยอารมณ์นี้
ทำได้เราเป็นนางเอกหน้าใหม่
You low class. You low life. I slap you so hard you roll on the ground.
กดอื้อ
Hungry, hungry.
ปวดหลัง
Hungry ถูกไหม
ถูก
ถูกต้อง
เออคุณนึกว่าเอาจริงว่าเกือบ
อยากถ่าย
เออเกือบอกหักแล้วอ่ะ
รู้เลย
รู้เลยใช่ไหม
รู้ตั้งแต่ you low class แล้ว
You low
ชั้นจีแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษของ
ตอนแรกหนูว่าไม่เห็นในอารมณ์ตรงนี้ค่ะ หนูนึกว่าแบบให้พูดตามแบบบทในหนังเลย
ไม่อันนั้นก็จะง่ายเกินไป
นี่มาจากคุณชอย
หนูหนึ่งสอง That's my secret Captain.
Sleepy.
I'm always angry.
Snooze sleepy.
Sleepy ถูกต้อง
เก่งอ่ะ
จากเรื่องอะไรอ่ะ
อันนี้ก็จาก
อ๋อ
Marvel Adventure
I'm always angry ในเวอร์ชัน Sleepy นะครับ
ก็
อ่ะมาถึงบทบาทสุดท้ายครับ
อันนี้เล่นยักษ์
Scary.
Nervous. Can we go back
Scary.
to the way we were?
Scary.
Scare ถูกต้อง
จะได้เห็น
ไม่ได้เหรอ